ถึงกันนะครับดอยอินทนนท์แวะตลาดม้งก่อนเนี่ยอยากกินสลัดอ่ะอยากได้ผักสดๆอ่ะ
แมวมาดู
เนี่ยมาดู เดินดูก่อนว่ามีอะไร เฮ้ยวันธรรมดาวันราชการก็คนก็เยอะอยู่นะ เขาบอกว่าอะไรนะตีมผู้เฒ่าอ่ะ
ตีมผู้เฒ่า
ตีมผู้เฒ่า
จะถอดหมวกเอามาเชียว
<laughs> เฮ้ยได้ละกินกับสลัด
แม้ในรถแต่อุณหภูมิ16แล้วเนี่ยหนาวเลยได้ใส่เสื้อเนี่ย
<laughs> คุณนายใส่เสื้อแล้ว อุณหภูมิดูที่รถแจ้งว่าภายนอก 16 องศา เหลืออีก 3 กิโลถึงจุดสุดท้าย ของดอยอินทนนท์
เจดีย์ไม่เข้าเขาไม่ให้เอารถเข้าไปเดิน
เจดีเขาต้องเดินน่ะไม่สะดวกเลยเสียดายไม่ได้นมัสการแต่ไม่เป็นไร เราก็ผ่านไปเรื่อยๆ
เดินไม่ไหว
ชันอยู่นะเนี่ยไม่ได้มานานละ แต่ก็ดีอ่ะอ้าวนี่ไงจุดสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหมถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
หอดูดาวแห่งชาติ
และแล้วเราก็มาถึงดอยอินทนนท์ นะครับ เห็นไหม18 องศา แดดนะเนี่ย
แดดส่องนะเนี่ยแดดส่องนะ
แดด ดอยอินทนนท์มาแล้ว มาแล้วอินทนนท์มาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพาแม่กระโยกขยเยกขึ้นมาถึงข้างบน
นะแต่ว่าไม่ไปตรงเจดีย์นั่นนะเขาไม่ให้เอารถเข้าไป
อันไหนไม่เอารถเข้าไปถึงก็ไม่ต้อง
ไม่ไปอ่ะเดินไม่ไหว
ไม่ไปเนาะ นะครับแต่ได้วิวสวยอากาศดี
อืม
17-18 องศาได้เลยได้เลย
เย็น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 
<laughs> เห็นทะเลหมอกไหมเห็นทะเลหมอกไหม แม่อยู่ไหนวะ หัวอยู่ไหนวะ
<laughs> ใส่เสื้อดำไงมองไม่เห็
พันปีกุหลาบพันปี
นกุหลาบ พันปีจริงหรือเปล่าวะ63
พันปีอันนี้คุณนายพันปีเว้ยนี่อย่างวะเอานี้นี่อะไรกุหลาบพันปี
เฮ้ เออ
ใครก็ช่างตั้งเนาะ ตั้งให้เป็นข้อสงสัยเฉยๆงั้นแหละไปเราก็เดินกันต่อเกาะดีๆเด้อ
นี่ไงเขาทำที่จับให้
ดีตรงที่ไม่มีค่อยมีคนเท่าไหร่
อืม
ก็ต้องมาแบบนี้แหละมัน นี่เป้าหมายคืนนี้กางเต็นท์นะครับ กำลังมองหา ลานเต็นท์ที่เราเล็งๆไว้
หูอื้อยังไม่ค่อยได้ยิน
ถึงแล้ว
อืม
ไม่ต้องจองไป
เนินเขาแคมป์
เดินเขาแคมป์
เย็นเนาะ
อากาศอุ้ย สุดฤทธิ์อ่ะ นี่ไง เป็นไงหนาวดีไหม <laughs> ได้ คุณนายบ๊ายบายเนี่ยที่ครับ
เอ
เห็นข้างหลังนู้นไหม
อ ไม่เหมาลานนะคะ
ไอ้ นี่ไงที่ตั้งใจเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะใช่ไหมเอาไง
อ่า
มาดูก่อนก็ได้
อ่า
วันนี้ไม่เหมาลานนะ
ไม่เหมาลาน
ไม่เหมาลานเพื่อนๆเยอะ เราก็เลยเลือกลานนี้แหละลานสี่ ลานสี่เนี่ยดูวิวนี้ โอ้โห สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์คืนนี้ ชา น้ำตกอยู่ข้างหลังอ่ะ หนาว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  ตอนนี้14องศาลดลงเรื่อยๆนะครับข้างหลังก็เป็นเต็นท์เรา
เฮ้ยหนาว อืม
คิดว่า คืนนี้ นอนน่าจะสบายแล้วไม่อึดอัดละ นะ
อ่า
โอเคโอเค เฮ้ย
หนาวเดี๋ยวเข้าเต็นท์แล้ว
เขาเต็นท์เขาเต็นท์เขาเต็นท์ หนาวอ่ะ หนาวจริง14 องศาแล้ว
นั่งข้างนอกไม่ได้หนาวเข้าเต็นท์เลย
อันนี้อยู่ในเต็นท์แล้ว
กินข้าวเสร็จเข้าเต็นท์เลยหนาวไม่ไหว
โอ้ 14ลดลงเรื่อยๆอุณหภูมิลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ แต่ก็ดีนะได้ยินเสียงน้ำตกด้วย
มันดีมันดี
รุณสวัสดิ์ดอยอินทนนท์ เฮ้ยหนาวไหม
อ๋อ
หนาวไหม
โอ้ฟ้ายังไม่สว่างดีเลยเนี่ย6 โมงกว่า
เมื่อคืนก็นอนฟังเสียงน้ำตกเดี๋ยว วันนี้ น่าจะไปถึงแม่อูคอแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางต่อเดี๋ยวเราต้อง อะไรนะ ต้มน้ำกินกาแฟเย็น
กินกาแฟเย็น
ต้มน้ำกินกาแฟเย็นกันเลย โอ้ย ผมหน่อย
หนาว
เขามีปาท่องโก๋ขายไหมวะ บ้าน
<laughs> เออไม่ได้ตามหาปลาท่องโก๋เลย
ไปหาปาท่องโก๋กิน
ตอนนี้นะ เหลือได้จะกินกล้วยทอด <laughs> ไม่ได้ซื้อขนม
เฮ้ยเดินไปหาไอ้เช้านี้กินสลัดกันดีกว่า กินไหมกินสลัดกันไหม